สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะมาปลูกผักปลังด้วยกัน โดยที่วันได้ ยกผักปลังออกจาก ถุงพลาสติกดำนะคะ ไปปลูกไว้ในดินเพื่อที่จะ ให้ผักได้มีการเจริญเติบโตและ ได้แตกรากนะคะ มันก็จะ มาปลูกไว้แบบนี้ โดยที่ ขุดหลุมไว้ เพราะว่าถ้าเรา ปลูกไว้ใน ถุงพลาสติกดำแบบนี้ ผักก็ไม่เจริญเติบโตเต็มที่ วันก็จะนำผักปลังสีแดง และผักปลังเกษตร ผักปลังพื้นบ้าน นำมาปลูกไว้ในหลุม ที่เราขุดไว้ โดยที่วันนำ ปุ๋ยขี้วัวหรือว่าปุ๋ยขี้ควาย รองพื้นไว้ เพราะว่าจะทำให้ผัก ได้มีการเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดี ตอนนี้ผักก็โตมากแล้ว วันก็จะมาปลูกกันนะคะ โดยที่วันมาปลูก ผักปลัง สีแดงก่อน โดยที่เรานำผัก ที่แกะถุงพลาสติกดำออก และ กลบด้วยดินที่เราขุดขึ้นมากดดินให้แน่น ผักปลังสีแดงก็ถือว่าเป็นผักที่ หาค่อนข้างยากนิดนึง มันก็จะเก็บไว้ ทำพันธุ์ เราก็จะตัดถุงพลาสติกดำออก โดยที่ใช้กรรไกร ดินก็จะเป็นดินสีแดงที่วันได้ ปลูกไว้ในถุงพลาสติกดำ นี่ก็เป็นผักปลังพื้นบ้าน และจะมีผักปลังเกษตร ใบก็จะใหญ่ลำต้นก็จะอวบ รสชาติก็จะแตกต่างกันไป ผักปลังสีแดงรสชาติก็จะเป็น อีกแบบหนึ่ง มันก็จะลง ปลูกไว้ในหลุมที่ขุดไว้โดยที่ ใช้ปุ๋ยนะคะ ขี้วัวหรือว่าขี้ควาย เราก็จะแกะออกแบบนี้ แกะถุงดำออก แล้วก็จะยกต้น ขึ้นมา นี่ก็จะเป็นดินเก่าดินสีแดง เราก็จะทำการกลบ นะคะ โห รถเสียงดังมากนะคะวันนี้ มีเด็กแว้นด้วย บางท่านก็ชอบทำรถเสียงดังนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นมลพิษทางเสียงค่อนข้างเยอะแถววันอยู่ เพราะว่าเด็กส่วนมาก ก็จะไปดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์ ทำให้เกิดมลพิษทางเสียงแบบนี้ นะคะ วันนี้ได้บรรยากาศค่อนข้างดีเหมือนกัน เพราะว่าฝนก็ใกล้จะตกแล้ว วันได้ปลูกผักประมาณสองหลุมแล้วเห็นไหม ผักที่วันปลูกก็จะเจริญเติบโตได้ ค่อนข้างดีอีกไม่นานไม่เกินหนึ่งเดือนข้างหน้า เราสามารถที่จะเก็บ ยอดผักปลังไปรับประทานได้ นี่ก็เป็นผักปลังเกษตร ที่วันได้ตัด ถุงพลาสติกออกแบบนี้ ที่วันได้ปลูกไว้ในถุงดำแล้วก็จะลงหลุมไปเลย แบบนี้ และทำการกลบดิน ให้แน่นเพื่อที่ผัก จะได้เจริญเติบโตได้ ดีขึ้น นี่ก็เป็นผักปลังเกษตร วันก็จะปลูกไว้ประมาณ ได้เกือบ ยี่สิบหลุมนะ ประมาณกะคร่าวๆ ตีไปประมาณยี่สิบหลุม เพราะว่าผักปลังเราก็จะปลูกให้ชิดกันนิดนึง เวลาผักเจริญเติบโตขึ้นมา ผักปลังก็จะเลื้อยไป แตกยอด ถ้าเราปลูกผักห่างกัน ก็จะทำให้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่วันก็เจาะ รูไว้ ขุดหลุมไว้แบบนี้ เรานำผักไปปลูกได้เลยและ นำดินกลบ กดให้แน่น โดยที่ใช้มือนะ กดไปแบบนี้ ค่ะ กดให้แน่น และรดน้ำไว้ ไม่เกินหนึ่งเดือนก็สามารถจะ ตัดยอดไปรับประทานได้ ก็จะตัดออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆประคองลง ลงเข้าไปใน หลุมที่เราได้ขุดไว้ มันเจาะแล้วนี่เป็นดินภูเขาไฟ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เห็นไหมคะว่าราก ยาวมาก แล้วก็ จะนำผักขึ้นมาแบบนี้ นำดินกลบ กดให้แน่น ประมาณอาทิตย์หนึ่งผักก็จะ ฟื้นตัวและ แตกรากใน ดินที่เราปลูกใหม่ ต้นนี้ยาวมากแล้ว กำลังแตกยอดเห็นไหมคะ ด้านข้าง อีกไม่นานผักก็จะฟื้นตัวและเลื้อย ไปด้านข้าง มันปลูกได้หลายหลุมแล้วนะ มันก็จะปลูกผักปลังให้หมดประมาณยี่สิบ หลุมวันนี้ โดยที่เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงโควิด สิบเก้า รอบสามระบาด ก็จะทำให้ มีการตื่นตัวในเรื่องของ การเดินทางออกนอกพื้นที่ ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า โรคโควิดรอบที่สามค่อนข้างรุนแรงมากที่ดูตามข่าว และ คณะรัฐบาลก็ได้ประกาศแล้วว่า เป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรง ถ้าไม่จำเป็นก็ อาจจะไม่ต้องออกไปข้างนอกมากนัก เพราะจะทำให้เกิดอันตรายต่อ สุขภาพได้ นี่ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่เราสามารถ นำมา ประกอบอาหารได้ในปัจจุบันนี้ มันก็จะปลูกให้หมดเลย ตอนนี้ก็ชำไว้ก่อน ปลูกไว้ให้โตกว่านี้ก่อน โดยที่เรา ปลูกไว้ในกระถางหรือว่าถุงพลาสติกดำ เพื่อให้ผักของเราได้เจริญเติบโต พอผักเจริญเติบโตประมาณนี้เราก็มาปลูกไว้ ในหลุมที่เราขุดไว้แบบนี้ เพื่อให้ผัก ได้แตกยอดออกรากมากขึ้น ถ้าเราเก็บไว้ในถุงพลาสติกดำแบบนี้ ผักก็ไม่เจริญเติบโตได้ดีเท่ากับ ปลูกไว้ตามธรรมชาติของผักเขานะคะ วันนี้วันก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ช่วงเย็นๆ โดยที่ปลูกผักปลังไว้รับประทาน ผักปลังก็ให้คุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงมาก เป็นผักที่หารับประทานได้ ค่อนข้างยากแล้วในสมัยปัจจุบันนี้ เพราะว่า จะไม่ค่อยเห็นแล้วตามท้องตลาด ส่วนมากบางท่านก็จะปลูกไว้รับประทานเอง เพราะว่าเป็นผักที่อร่อย มีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างสูงมาก เป็นผักพื้นบ้านที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว วันนี้มันขอบคุณมาก ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่านนะคะ มาชมและมาปลูกผักปลังด้วยกันและผักต่างๆ ที่วันได้เพาะได้ปลูกไว้ในกระถางและดินภูเขาไฟ วันนี้มันมาปลูกผักปลังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ